ครีมถูกและดีสำหรับสาว ยี่สิบห้า บวกขึ้นไป มีความเข้มข้นขนาดเนี้ยรูขุมขนหน้าแก้มก็คือหายไปหมดแล้วทุกคน KA Aging Pro ซึมเร็วมากแล้วก็ผิวอะชุ่มชื้นเร็วมาก มันคือแบบ เฮ้ย เออเลิศมาก สวัสดีค่ะทุกคน มาดามเม้าท์จ้ะ คลิปนี้เป็นคลิปรีวิว ครีมถูกและดีสำหรับสาว ยี่สิบห้า บวกขึ้นไปอะบอกไว้ก่อนเลยเพราะว่าเดี๋ยวคลิปมันจะยาวนะคะทุกคน ก่อนหน้านี้เจ๊ทำรีวิวพวก
เครื่องสำอางรองพื้น primer base แล้วก็เครื่องสำอางก่อนแต่งหน้าอะไรเงี้ยส่วนใหญ่เป็น
ของราคาสูงหมด แล้วก็มีหลายคนแบบเออเจ๊เจ๊เห็นใจกระเป๋าตังค์หนูหน่อย ช่วยทำรีวิวสกินแคร์แบบถูกและดีได้ไหมนะคะ ก็พอดีกับทาง KA นะคะ ส่งกล่องมาให้เป็นกล่องแบบกล่องปีใหม่อะไรประมาณนี้นะคะทุกคน แล้วข้างในมีครีมของเขาเป็นตัวนี้นะจ๊ะ ชื่อว่า KA Aging Pro Day Cream เอส พี เอฟ สามสิบแปด พี เอ สี่ บวกกับ KA Aging Pro Night Treatment นะคะทุกคนค่ะ ขนาดบรรจุของเขานะคะ มีขนาด ห้าสิบ กรัมที่ขายเฉพาะวัตสันแล้วก็วัตสันออนไลน์เท่านั้นนะจ๊ะ แล้วก็ขนาด สามสิบ กรัมเนี่ยขายใน Big C Lotus Makro Eve and Boy Beautrium Tops อะไรอย่างเงี้ยนะคะทุกคน แล้วก็แบบซอง แปด กรัมที่ขายใน Max Mart Jiffy ซี เจ ไนน์ Beauty แล้วก็ร้านเครื่องสำอางทั่วประเทศนะคะทุกคน KA Aging Pro ตัวนี้นะจ๊ะ มีความเด่นอยู่ที่ สิบสอง Active ส่วนผสมเข้มข้นของเขา แต่มันจะมีส่วนผสมสำคัญที่แบบน่าสนใจอยู่ สามสี่ ตัวด้วยกันนะคะทุกคนก็คือ Crocus Bulb Extract นะคะ ตัวนี้เป็นสารสกัดธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยจากหนองดอกโครคลัส จะช่วยเพิ่มการสังเคราะห์คอลลาเจนอิลาสตินทำให้ผิวกลับมาอ่อนวัยอีกที Moss Nutec อันนี้จะเป็นสารสกัดจากมอสที่ทำให้ผิวที่โดนทำร้ายจากมลพิษหรือการเสื่อมสภาพจากอายุเนี่ยมันฟื้นตัวเร็วขึ้น แล้วก็ชุ่มชื่นดูมีสีผิวที่สม่ำเสมอนะคะ อีกตัวนึงอีกตัว Ice Wine Lift Up เป็นไวน์ที่สกัดจากองุ่นแดงแช่แข็งตามธรรมชาติตัวเนี้ยช่วยลดเลือนริ้วรอย แล้วก็ช่วยเก็บความชุ่มชื้นให้ผิวได้นานยิ่งขึ้นนะทุกคน อีกตัวหนึ่งอันนี้น่าสนใจมาก Age Pro Peptide เป็นเปปไทด์ที่ทำหน้าที่ลดการหดเกร็งของกล้ามเนื้อสาเหตุที่ทำให้เกิดริ้วรอย โดยเฉพาะบนหน้าผากและรอบดวงตา ซึ่งแบบว่าตัวส่วนผสมแต่ละตัวเนี่ยเน้นมาในเรื่องของริ้วรอยให้ความชุ่มชื้น การฟื้นฟูผิวเสียให้มันสร้างใหม่ทำให้คอลลาเจนอิลาสตินมีการสร้างใหม่ที่รวดเร็วขึ้นทั้งสิ้นครีมของ KA จริงๆแล้วเจ๊เคยทำรีวิว เป็นรีวิวแบบภาพนิ่งอะนะทุกคนเคยทำไปให้ดูแล้ว แต่ว่าน่าจะสักปี สอง ปีได้แล้วมั้งพูดเลยว่าตอนแรกที่เจ๊ลองแบบปาดลงไปบนผิวอะมันคือแบบเฮ้ยเออเลิศว่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะทุกคนเจ๊ก็เลยแบบอ๋อเนี่ยทุกคนน่าจะชอบเข้ากับคอนเทนต์ที่ขอมากันเลยนะจ๊ะเดี๋ยวเจ๊จะพาทุกคนไปดูผิวของวันแรกที่เจ๊เริ่มใช้ตัว KA Aging Pro ตัวนี้จ้ะไปวันนี้ได้กล่องจาก KA มาจ้ะ ก็เลยจะมาเปิดให้ดูว่าข้างในมีอะไรนะ จริงๆแอบเปิดมาแล้วนิดนึง อ่ะทาดา มี โอ้ เป็นครีมตัวนี้ตัวที่คุณปูปายาเป็นพรีเซนเตอร์อะทุกคน เดี๋ยวขอดูหน่อยซิว่าเขาเคลมเรื่องอะไรอะ Reduce wrinkle อ๋อ คือฉันจะลดริ้วรอยนะจ๊ะ มีกลางวันและกลางคืน ครีมกลางวันและกลางคืน เป็นแบบครีมกับแบบซอง งั้นเดี๋ยวเจ๊จะเก็บผลการใช้งานของตัวครีมของ KA ตัวนี้ให้ดูแล้วกันนะจ๊ะ ให้ดูผิวก่อนใช้ว่าเป็นยังไงทุกคน ผิวเจ๊ก็จะมีความแห้งปกติ แล้วก็มีริ้วรอยที่เป็นริ้วเล็กๆ อ่ะทุกคนดิฉันกลัวว่าหน้าหลังอาบน้ำเสร็จของเจ๊เนี่ยมันจะติดตาเจ๊ขอทา oil บำรุงปากนิดนึงแล้วกันนะ <laughs> สงสารคนดู ที่เจ๊ทำคลิปสรุปผลรีวิวครีมของ KA ให้ดูโดยแบบว่าอาบน้ำเสร็จปุ๊บออกมาเลยไม่ใช่เลยนะ คืออยากให้เห็นผิวที่มันไม่มีการแบบแต่งเติมไม่มีการอะไรเลยอย่างเงี้ยเห็นผิวจริง ๆ ของเจ๊เลยว่า สิบ วันที่ผ่านมาที่ใช้มาเนี่ยผิวมันเป็นยังไงมั่งนะคะ ทุกคนเห็นผิวก่อนหน้านี้แล้วใช่ปะเออเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นผิววันที่ สิบ ที่ใช้ตัว KA Aging Pro Day และ Night Cream สองตัวนี้นะคะทุกคนครับเมื่อกี้ที่เจ๊ลงอ่ะเป็นเซรั่มซึ่งสกินแคร์ routine ที่เจ๊ใช้อยู่เป็นประจำเนี่ยก็คือโทนเนอร์ก่อนแล้วก็เซรั่มแล้วก็เป็นครีมนะจ๊ะแต่ถ้าเกิดว่าไหนที่ขยันขยันหน่อยก็จะมีมาสเข้ามาด้วยนะคะ เนื้อครีมของ KA Aging Pro รุ่นนี้เป็นเนื้อครีมที่ซึมไวมาก มีความเข้มข้นขนาดเนี้ยแต่ซึมไวค่ะทุกคน อันนี้จะเป็น night cream นะ เพราะว่าอันนี้จะใช้กลางคืน ตัว night cream เนี่ยจะเป็นครีมที่มีสารบำรุงที่เข้มข้น แล้วก็แบบฟื้นบำรุงผิวเหมือนแบบว่าทำทรีทเมนต์อย่างที่เขาอย่างที่เขาเคลมมาจริงๆนะจ๊ะ แต่บางคนอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่ามันบำรุงดีขนาดเนี้ยเราใช้ตอนเช้าไปด้วยเลยไม่ดีเหรอเจ๊มันจะได้แบบเออบำรุงไปเลยทั้งวันอะไรเงี้ยคือจริง ๆ มันก็ได้นะ ถ้าเกิดว่าใครแบบผิวแห้งๆมากอย่างเจ๊เอาบอกตามตรงเจ๊ผิวแห้งขาดน้ำมากๆใช่ป่ะถ้าใช้ night cream ตอนเช้าก็ไม่มีปัญหานะ แต่ถ้าเกิดว่าใครที่ผิวแบบเออไม่ได้แห้งมากแบบเจ๊อะคือผิวธรรมดาเพียงแต่ว่าต้องการการบำรุงแบบล้ำลึกเนี่ยถ้าเกิดว่าใช้ night cream ในตอนเช้าอะก็อาจจะทำให้ over moisturize มากเกินไปมีผลกับ makeup อีกอะอันนี้ก็จะเป็นเหตุผลว่าทำไมครีมบางยี่ห้อเขามี day cream มี night cream ด้วยนะคะเพราะว่าเขาทำหน้าที่บำรุงผิวเหมือนกันแหละ แต่ว่าต่างกันตรงที่ถ้าเป็น day เนี่ยต้องปกป้องผิวจากพวกแสงแดดมลภาวะต่างๆใช่ปะแต่ถ้าเป็น night ก็คือต้องเข้มข้นสุดๆ แล้วก็ต้องบำรุงผิวให้แบบตื่นขึ้นมา เนื้อครีมที่เห็นเจ๊ปาดจากกระปุกขึ้นมาเมื่อกี้ดูเหมือนมันจะแบบเข้มข้นใช่ปะแต่ว่าพอลงปุ๊บเนี่ยอันนี้คือเซ็ตตัวแล้วนะ ก็คือซึมลงผิวไปแล้วนะคะทุกคน ซึมเร็วมากแล้วก็ผิวอะชุ่มชื้นเร็วมาก อันนี้วันที่ สิบ นะคะทุกคน แต่จริงๆแล้วว่าถ้าเกิดว่าดู footage ในวันที่ ห้า เจ๊ก็เริ่มเห็นแล้วนะว่าผิวมันมีความแตกต่าง เดี๋ยวเจ๊พาไปดูการใช้งานในวันที่ ห้า แล้วกันว่าความแตกต่างของผิวเป็นยังไงนะจ๊ะระหว่างที่เจ๊ทาครีมที่คอ ใช่แล้วทุกคน ทาหน้าแล้วทาคอด้วยนะจ๊ะ ไปดูผลการใช้งานวันที่ ห้าจ้ะ หลังจากที่เจ๊ใช้ตัวครีม Day and Night ของ KA ในสกินแคร์ routine ของเจ๊นะคะทุกคนเจ๊ขออัปเดตความรู้สึกหน่อยว่าเป็นยังไงบ้างนะจ๊ะ วันนี้เป็นวันที่ ห้า ที่เจ๊ใช้เนี่ย ในความรู้สึกของเจ๊อะเจ๊รู้สึกว่า KA ครีม Day and Night ตัวนี้นะ มัน ให้ความชุ่มชื่นแบบเร็วนะ เร็วกว่ารุ่นก่อนที่เจ๊เคยใช้คำเคลมของเขาเนี่ยก็คือจัดการปัญหาริ้วรอยเพียงข้ามคืนบำรุงเข้มข้นเหมือนทำทรีทเมนต์อันนี้จะเป็นคำเคลมของ night cream นะคะทุกคนค่ะ แล้วก็คำเคลมของ day cream ก็คือนอกจากจะช่วยในเรื่องของการบำรุงแล้วเนี่ยเขาบอกว่าช่วยปกป้องผิวพร้อมลดริ้วรอยแล้วก็ต้านผิวหมองจากรังสี ยู วี แล้วก็ พี เอ็ม สองจุดห้า นะคะทุกคนในส่วนของ Active Ingredient เนี่ยใส่มาเหมือนกัน สิบสอง ตัวนะจ๊ะแล้วก็เข้มข้นเหมือนกัน เพียงแต่ว่าความต่างของเขาก็คือ Day Cream เนี่ยจะมีสารกันแดดที่ปกป้องผิวจากรังสี ยู วี แล้วก็ พี เอ็ม สองจุดห้า มาด้วยแต่ว่ากลางคืนเนี่ยก็จะเน้นในเรื่องของการทำเป็นการบำรุงทรีทเมนต์ไปนะคะทุกคน ผิววันที่ ห้า ของเจ๊จะเห็นได้ว่ารูขุมขนตรงหน้าแก้มเริ่มเล็กลงแล้ว แล้วก็ผิวจากวันแรกที่แบบว่าแทบไม่สะท้อนแสงเลยเพราะมันแห้งมาก ตอนนี้ยังมีความแบบมีน้ำเคลือบผิวมีแบบความจุยซี่ของผิวนะคะทุกคน แล้วก็เรื่องริ้วรอยพอผิวมันฟูขึ้น มันก็จะมีความริ้วรอยลดลงแล้วเป็นปกตินะคะ อันนี้เป็นวันที่ ห้า ถือว่าทำออกมาได้ดี ผิวชุ่มแล้ว ความร้อนใต้ผิวลดลงแล้ว แล้วก็สิวเล็กๆๆๆที่มันเกิดจากแบบผิวมันเปลี่ยนมันก็เริ่มแบบเออดีขึ้นแล้วนะคะทุกคน วันที่ ห้า อัปเดตให้ดูแค่นี้ เดี๋ยวถ้าเกิดผิวมันมีความเปลี่ยนแปลงมากกว่านี้ เห็นได้ชัดกว่านี้ มาอัปเดตอีกที และนั่นก็คือผลการใช้งานของเจนะคะ ในวันที่ ห้า เห็นปะถ้าเกิดว่าเราเทียบกันเนี่ยมันก็จะเห็นชัดยิ่งขึ้น เจ๊ขอเทียบให้ดูอีกทีแล้วกันนะ วันแรกที่ใช้ผิวแห้งผิวมีริ้วรอยชัดขึ้น จริง ๆ ตัวกระหรือตัวจุดด่างดำก็ชัดด้วยนะคะทุกคน แล้วก็มีรูขุมขนหน้าแก้มด้วย ริ้วรอยตรงข้างจมูกตรงนี้ดูชัด พอใช้มา ห้า วัน พวกริ้วรอยอ่ะมันจะมีความลดลงนะ เพราะว่าเจ๊รู้สึกว่าผิวมันจะดูมีความชุ่มน้ำขึ้นฟูขึ้น เพราะว่าผิวตอนที่ตอนไม่ได้บำรุงเลยก็คือแย่สุดๆจริงๆนะจ๊ะ พอได้รับการบำรุงใช้ day cream กับ night cream ของ KA นะคะ ห้า วันอ่ะผิวมันก็จะมีความแบบเออฟูขึ้นรูขุมขนหน้าแก้มเล็กลงริ้วรอยเล็กลงไอ้ที่เห็นชัดเลยก็คือผิวมันเล่นแสงขึ้นเพราะวันแรกคือผิวแห้งมาก แล้ววันนี้คือวันที่ สิบนะคะทุกคนที่เก็บผลในวันที่ สิบ เนี่ยเพราะว่าผิววันนี้มันดูมีความชุ่มชื้นแบบเห็นได้ชัดเลย ในส่วนของรูขุมขนหน้าแก้มอ่ะรูขุมขนหน้าแก้มก็คือหายไปหมดแล้วทุกคนจริงๆผิวแห้งไม่ควรจะมีรูขุมขนนะเพราะว่าผิวมันแบบขัดน้ำมันน้อยอยู่แล้วเนี่ยรูขุมขนกว้างส่วนใหญ่มันเกิดจากแบบว่าร่างกายมันพ่นน้ำมันออกมาเคลือบผิวอะไรเงี้ยแต่ว่าผิวแห้งมันไม่มีอยู่แล้วไงมันจะเกิดขึ้นต่อเมื่อผิวเจ๊แบบมีความร้อนภายในไงแต่ตอนนี้ไม่มีแล้วก็คือผิวไม่ร้อนแล้วค่ะการอักเสบใต้ผิวก็หยุดไปแล้วสิวที่มันผุดๆๆในวันแรกตอนนี้ก็คือแบบลดลงแล้วแต่ว่า KA ไม่ได้เคลมในเรื่องรักษาสิวนะคะทุกคนเขาเคลมมาในเรื่องของริ้วรอยจุดด่างดำแล้วก็ความ firm กระชับเท่านั้นนะคะของเจ๊นี่คือมันเป็นผลข้างเคียงจากผิวอ่อนแอนั่นแหละแต่พอได้บำรุงได้ความชุ่มชื้นเข้าไปส่วนที่สำคัญที่สุดของผิวสวยก็คือผิวมีความชุ่มชื้นเนี่ยพิสูจน์ได้จากผิวเจ๊เลยเพราะว่าพอชุ่มชื้นปุ๊บปัญหาผิวต่างๆใดๆมันเริ่มน้อยลงน้อยลงน้อยลงนะคะฉะนั้นใครที่ถามเจ๊มาในเรื่องของครีมถูกและดีราคาเอื้อมถึงนะจ๊ะเจ๊แนะนำ KA สองตัวนี้เลย KA Aging Pro Day Cream เอส พี เอฟ สามสิบแปด พี เอ สี่บวกแล้วก็ KA Aging Pro Night Treatment ตัวนี้นะจ๊ะ จบแล้วค่ะกับการทำรีวิวสกินแคร์ถูกและดี ตัวแรกของปีนี้นะคะ เจ๊ขอตัวไปนอนก่อนแล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าใครอยากให้ทำคอนเทนต์อะไรอีกก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาได้ใต้คลิปนี้ ฝากกดไลค์คอมเมนต์แชร์ใน Facebook แล้วก็ฝาก Subscribe กดกระดิ่งกันเข้าไว้ใน YouTube เป็นกำลังใจให้คนทำเป็นกำลังใจให้คนทำเป็นกำลังใจให้คนทำคอนเทนต์แล้วกันนะจ๊ะอ่ะคืนนี้เจ๊ขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบายสวัสดีจ้ะไปหมดแล้วสมองสมองง่วงแล้วไปไปไป